เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ได้เข้าร่วมการประชุมระดับรัฐมนตรีอาเซียน คณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับค่ะ ในห้วงการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 46 และการประชุมที่เกี่ยวข้อง ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียค่ะ โดยที่ประชุมนะคะได้มีการหารือเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมสุดยอดอาเซียน GCC ครั้งที่ 2 ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 และแนวทางการขับเคลื่อนความร่วมมืออาเซียน GCC ตามกรอบความร่วมมืออาเซียน GCC 2024 ถึง 2028 อย่างเป็นรูปธรรม ขณะที่ไทยได้มีการผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะความมั่นคงด้านอาหาร การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อุตสาหกรรมฮาลาล และการพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมทั้งมีการแลกเปลี่ยนนะคะ พื้นที่สีเขียวอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในการประชุมยังมีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในภูมิภาค และระหว่างประเทศที่สำคัญ รวมไปถึงสถานการณ์ในตะวันออกกลางอีกด้วยค่ะ